พัชรกิติยาภาทรงชี้แจงว่าทำไมจะไม่แต่งงานและแต่งงานมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับคนรักของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงรักดาราไต้หวันแลนซีดิงพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีคนรักเป็นชาวต่างชาติแต่จนถึงขณะนี้ด้วยพระชนมายุ 45 พรรษาพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาก็ยังเปล่าเปลี่ยวและเดียวดายสาเหตุที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไม่ทรงอภิเษกสมรสนั้นมีข่าวหรือมากมายแต่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเคยตรัสว่าพระองค์อยากอุทิศเวลาทั้งหมดเพื่องานสาธารณกุศลของราชวงศ์ไทยนอกจากนี้พระองค์เจ้าสมสวลีพระมารดา ของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระพลานามัยที่สุดโทรมมาหลายปีพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจึงทรงละเลยความรู้สึกส่วนพระองค์ไปเสียหมดที่ช่วยให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาสามารถดูแลพระองค์เจ้าสมสวลีผู้เป็นมารดาได้อย่างสุดใจและสุดหัวใจถ้าคุณให้โอกาสคุณเกิดในราชวงศ์ไทยมีชีวิตที่รุ่งโรจน์และมั่งคั่งเป็นที่เคารพสักการะของคนไทยแต่อย่าตกหลุมรักและแต่งงานเมื่อแต่งงานและแต่งงานแล้วจำเป็นต้องยกเลิกสถานะเจ้าชายลดความสัมพันธ์กับราชวงศ์เพื่อเป็นคนสามัญคุณไม่กล้าเหมือนที่เมืองไทยเจ้าหญิงของเราจะแต่งงานไม่ได้หากการแต่งงานสามารถซ่อนไว้ได้มิฉะนั้นคุณจะต้องออกจากรา